สวัสดีครับผมพกกับผมนะบีทีวีบิ๊กไบเกอร์นะครับวันนี้เรายังอยู่กับอีเวนท์ที่มีชื่อว่าอ่าชื่อว่าอะไรนะลมคลั่งนะฮะลมคลั่งครับผมอ่าหลังมาต่อนะที่ด่านที่ห้าเลยนะครับาภารกิจเขาบอกให้ใช้ไรเฟิลจู่โจมนะครับแล้วก็ปืนอะไรก็ได้หนึ่งกระบ,บอกเนาะเหมือนเดิมครับผมเอาปืนโกงๆนะ่อปืนระเบิดนะฮะ เห็นได้ไงว่าอุตสาหแอบอยังดี <laughs> ดีตรงไหนวะไปดูกันต่อนะฮะเอ้ยทำไมตัวข้างหน้าไม่ตายละ่ะแล้วก็ไม่ตายตัวข้างหลังโอ้เยอะเยอะเยอะคอมบี้เยอะมากยิงแตโอ้ไม่โดน ต้องสังเกตปลายปืนนะฮะว่ามันยกขึ้นมาแบบไหนเนาะโอเคได้อยู่ได้อยู่เอีเวนต์ในแบบเริ่มต้นก็ไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะฮะเนาะเทียวกับเที่ยวกับหมดแบบจลาจลหรือแบบโกลาหลอย่างเงี้ยมันจะยากกว่ากันเยอะเลยนะ,ะอันนี้เรามาเล่นแบบเนื้อเรื่องเนาะติดตามเนื้อเรื่องกันนะฮะนะเนาะไม่ต้องเอายากเท่าไหร่ก็ได้ อย่างที่เหลือผมไปจัดก,การอีกทีหลังนะอา้าวสองกล่องซ้อนกันเลยวะอย่างนี้ก็สวยดีเพื่อนอยังกระสุนกันเราแจกให้นายเลยลก็ยิงพร้อมกันเน่ยนะเพื่อนกระสุนไหมเนี่ยอย่างว่าแล้วฮะต้องหนีก่อน,นเนาะเขาเรียกอะไรความไวใจมันก็ไม่มีนะฮะอสมัยแบบ โลกไร้าอารยธรรมเนาะภูติจากพระตะเกิดกระจายยิงทีกระจายเป็นกระทุนแล้วลูกตายครไปหู่นกระจายสวยงามยิง Dad! Wait! We can't stop. They saw us, understand? They'll be looking now. We have to keep going. What? You don't know that. It'll be alright. Just let me think. There. We'll take one of those. มีเรือมีเสื้อชูชีพให้พร้อมเลยเออโอเคครับผ่านแล้วสี่สิเก้าโอดหน่อยนะไม่เป็นไรครับมันง่ายเนาะมั่ได้น้อยเป็นธรรมดานะฮะอันนี้อะไรเนี่ย <pinpoint noise> เล็งแล้วยิงเคลื่อนที่ไปข้างหน้าเท่านั้น เอาชีวิตรอดให้ได้อ๋อโอเคมันบอกให้ใช้ธนูแต่ผมไม่ไว้ใจนะฮะ <laughs> ไม่ไว้ใจธนูเท่าไหร่ไปดูดเอาก็เป็นปืนกลมือกับลูกซองเนาะพระเจ้า มันจะไหลข้างหน้าเองเนาะเราก็ขยับซ้ายขยับขวานะครับข้างๆไม่ต้องยิงก็แล้วนะฮะยิงเฉพาะไอ้ที่มันอยู่ใกล้เราก็พลอละเอวยสวยๆได้อยู่ได้อยู่ที่มันก็ยิงได้นะข้างๆนะเนี่ยอย่างเงี้ยนะ แต่มันจะเปลืองกระสุน,นโอโ้โหเกือบป็นคว้ากัวจะมองข้างๆปล่อยมันไปมันกระเด็นกระเด็นี่มมีโผล่มีโผล่แหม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 ,มทันหรอกง่ะอ่ะจมน้ำไปเหมือนเดิมนอนอยู่เมื่อกี้ก็ดีอยู่แล้ว ถังระเบิดมาทำไมล่ะเสียงเพลงนี้ก็รุน้นระทึกก็จริงนะจริงเจริงจริงกกระสุนจะหมดแล้ว เปิดแล้วอะ่ะเได้อยู่ได้อยู่กระสุนข้างหน้านะฮะเฮ้ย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 โอ้ดีนะมันวิ่งผ่านเฮ้ยยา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 กระสุนไม่มีเออทมันได้อย่างงี้สิแหมแล้วก็เม็ดนะฮะไม่อยากเท่าไหร่เนาะสัาเถอะ สะพานก็เยอะแขวนซอมบี้ไว้ก็เยอะดูที่ตัวนั้นน,น่ะติดนะจะบอกนะเจอไอ้น้ำตกอ,อ่ะไปผ่านแล้วครับผม พูดไปไม่มีผิดมันเจอน้ำตกจริงๆด้วยเออโอเคครับผ่านแล้วครับผมได้17เองอะไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาไปเก็บแนี่ยมารอบหน้านะฮะเอาละครับผมมาลุยกันต่อนะอันที่7นะครับอะไรเนี่ยทีเรือ เอง้าเองขวายิงเอาชีวิตรอดให้ได้โอเคนะครับผมไม่มีเอฟเฟกโบนัสสำหรับในด่านกัน no. โอ้ไปดูรายละเอียดมันเฉยๆเนาะอ่าปืนที่จะเอาไปเอาเป็นอะไรดีวะระดับสี่เปลี่ยนปืนบ้างดีกว่าเอาเป็นปืนกนมือนะครับแล้วก็ เอาเป็นอ่าอันนี้ก็ได้เอะโกงๆหน่อยอ่ะแล้วก็เอาไ้เ,าเรียกอ,อะไรนะส่วนเสริมเนาะไปด้วยนะครับไปเลยครับ <c oughs> แล้วจะให้ตกลงมาอ่ะ ยังไงบ้างเซาตล้วนะครับแน่าจะพ่อเนาะเนี่ยมันที่ผมบอกเนี่ย<จ>พ่อเป็นคนผิวขาวเนาะแต่เ่าเป็นผิวสีอะ่ะว่าน่าน่าเป็นเด็กที่โดนเก็บาเมีนยงนะครับ<จ>ก่อเขาเรียกอะไรอะในเหตุการณ์แบบนี้ก็ยัง อ๋อไอำอมบีม้กองคนนะครับต้องช่วยเหลือกันไปครับไปดูต่อเดี๋ยวเราคนเดียวแหล,เละเราเอ้ยกอยังไม่ได้สติเลยข้างไม่ต้องยิงก็ได้นะฮะเดี๋ยวยิงข้างหน้าเนาะปืนนี้ออกมาเล่นัสแกนสแกนหาซอมบี้โอ้ยเอ้ยมันจะวิบบ่งมาทำไมวะเนียเ่ยเอาไปนอนอยู่ในน้ำตัวนิ้ง ไม่โผล่ไม่ต้องโผล่ไปไปจ้ายิงก็เปิดทางระปืน้นยิงโอ้โหกระจายยิงมาทำไมจ้ะยิงมาทำไมจ้ะต้องประหยัดกระสุนหน่อยเนาะกระสุนน้อยครับยิงเพื่อเปิดทางพอเนาะไอ้ที่มันยืนยืนอยู่ก็ปล่อยมันไป ุนเราไมาเยอะ<笑><笑>เห็นแล้มันไส้เอาระเบิดไปกินแบบกระจายกันแบบโหสุดยอดเลยเยอะเยอะต้องยิงนะเอาเทปเกระสุน้วก็ดีฮนะอันตรายนะฮะตาิดองของติดกองของตรวนี้กันเด็กแม็ก ลบหน่อยว่าแต่ใครบังคับเหลือมือก็ถือปืนสองข้างมาคือคือตายซะคือคือสนเราพอได้อยู่นะฮะไปเรื่อยๆเนาะตาย ระส่วนเยอะมันใช่100ร้อยกว่าเมตรเองระส่วนเยอะปะ่ะนะได้อยู่ได้อยู่อ่าสาตามดละโอเคครับผ่านด่านครับมาดูในเรื่องกันต่อเนาะ You live here. I'll get going now. No problem. What's that there? It's nothing. Look, I haven't got anything you want. Please. Just go. At your paw there. You put the hurt on him, didn't it? Don't touch him. Okay. Okay. Listen, I'm Mabel. And this here is trigger and butt. อ่ะแล้วครับมีตัวละครใหม่เพิ่มขึ้นเนาะชื่อเมเบิลนะครับอ๋อแล้วอีเวนต์นี้ก็คะแนนก็จะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะไม่เป็นไรครับ โอเคไปกันต่อนะฮะอ่ารู้แล้วลูกดอกอืมลูกดอกเหรอลูกซองไปดีกว่านะฮะเพื่อแบบเขาเรียกอะไรอะ่ะให้แบบมีการทำลายเป็นวงกว้างนะครับเนาะ Can you help him? Maybe. It's a nasty fever. I can set his bones, stitch him up, but he'll need medicine antibiotics. I haven't got any of that here. Look, Lockwood Springs is down the river a ways. There's a drugstore there, you can't miss it. I can't leave him like this. The only way his wounds are festering he won't last another day at this rate <sighs> okay look after him you have my word that might help you made it myself ah shoot those things are attacking again Peace out here. Like a rat. Yep. y ยิปยิปคุณหิวหร l อยังให้ผมช่วยหน่อยไ l ้ไหมโอ้ได้ปืนไอ้ขาตั้งเลยไอ้หมาสองตัวเนี่ยเหมือนไอ้ไอ้บูกับไอ้เลสผมเลยนะไอ้บูก็คือตัวตุนักที่เราได้มาทีแรกนะครับนื่อบูขัตั้งไว้ครับโอ้ปืนไฟฟ้านี่ปืนไฟฟ้า โอ้เจ๋งอ่ะเจ๋งเจ๋งโอ้โมันต้อง้อกระสุนกระสุนกระสุนถึงไหมเนะี่ยไม่ถึงไม่ถึงว่ะโอ้เสียดายไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาไว้กันเอาไว้ยิงเป็นวงกว้างเลยนะฮะทีแรกผมนึกว่าเป็นแบบเขาเรียกอะไรนะนนไอ้เป็นบอกแบบยิงทีละนัดอะ่ะเพราะว่าหน้าตามันคล้ายๆไอ้ไอ้อะไรหน้าไม้เนาะเดี๋ยวเดี๋ยวยิงไปกันยา,ยาวยาวกัน อ๋อเรารู้สึกว่าจะจะรับบาดเจ็บนะฮะอุ้ย,ยได้กระสุนได้เมื่อกี้น่าจะได้อยู่เนาะได้รับบาดเจ็บนะฮะจากการตกไ้ตกเขาเรียกอะไรตกไ้ตกเตกมืนะอ่อกี้เนาะเสียงอะไรเลอ์ ทางไปอีกแปดร้อยเมตรนะครับแล้วกระสุนปืนช็อตก็ไม่ได้เลยได้แต่กระสุนปืนลูกซองจะจะให้มาทำไมคือเห็ไม่ได้อย่างนั้นเปลี่ยนกันก็มันไม่ช็อตเลยอะเออช็อตอยู่ได้อยู่สองตัว <S <S ไม่ช็อตเลยอะ <S 1> <S 1> หรือมันต้องจับกลุ่มกันใกล้ๆถึงจะช็อตดีนะ ยังไม่แน่ใจเหมือนกันครับลองดูดิช็อตอยู่ยังไม่ช็อตใส่ไกลเกินนะฮะอึอดูปะโว้โว้วโว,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 ว้วต้นไม้สองร้อยกมครับอาจจะผ่านแล้วแหละน่าจะไม่มีปัญหานะฮะโอ้เกือบโดนอึือึือป่ะหมดละผ่านแล้วครับดูเรื่องกันต่อนะฮะ เป็นต้องต้องไปนะฮะเพื่อช่วยพ่อเนาะนะครับความปลอดภัยของพ่อเนาะไปผ่านครับผมโอเคผ่านแล้วนะ ไปก่อนยังไม่ซื้อนะครับล่ะครับผมเนาะก็จบไปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวคลิปหน้านะครับมาต่อกันอีกนะฮะในอ,ะอีเวนต์นี้นะครับผมสำหรับใครที่ชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับทั้งช่อง YouTube และ อ่าแฟนเพจนะครับเฟซบุ๊กนะครับินะ๊กไทเกอร์นะครับชื่อเดียวกันนะครับผมสำหรับวันนี้ครับจากลากันไปแล้วครับผมไปแล้วครับผมสวัสดีครับ